สวัสดีครับ ตัวอย่างนี้ก็จะต่อจากตัวอย่างที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเราทำ operation เปิดหยาบไปแล้วนะครับ จากนี้เราก็จะเก็บละเอียดนะครับคำสั่งเก็บละเอียดนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง geodesic machining นะครับ คลิกขวาที่ operation นะครับ ไปที่ add milling operation นะครับ เลื่อนลงมา geodesic machining นะครับ แล้วก็เลือกเป็นแบบ multi axis geometry นะครับ เลือกเป็นแบบ surface นะครับ แล้วเราก็นิ้วเข้าไป ผมเลือกผิวนี้ก่อนนะครับ ผิวนี้กับผิวนี้นะครับ เอาด้านนี้ก่อน จากนั้นก็กดโอเค ตรง geometry curve นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นแบบ move between two boundary curve นะครับ จากนั้นก็คลิก drop down ตรงนี้ลงมานะครับ เลือกเป็น user define มันจะให้เราป้อนเส้น curve นะครับ แล้วก็คลิก new เข้าไป คลิกตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็คลิกที่เส้นด้านบนนะครับวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับ ถึงขอบอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เราจะกัด accept chain ไปอันนี้ก็เส้นด้านล่างนะครับ เส้นนี้ อ่า ผมลืมติ๊กตัวนี้ออกนะครับ ก็undo กลับ <coughs> มาถึงแค่เส้นขอบตรงนี้นะครับ accept chain ครับ โอเค ต่อไปก็เลือก tool นะครับ tool ผมก็สร้างไว้แล้วนะครับ เป็น ball nose นะครับ diameter สิบมิล Calculate Mode นะครับ คลิก drop down ตรงนี้ลงมานะครับ เลือกเป็น Tool Center Mode Level นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ถอยตามแนวแกนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบ Slender Radius สัก เจ็ดสิบ ระยะเข้าออกนะครับ สักแปดมิล <coughs> Constraint นะครับ Project Direction นะครับ คลิก drop down ลงมาเลือกเป็น Same as Guide Curve นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Toolpath Parameter นะครับป้อน Step Down Step Over นะครับโทษทีผมใส่สามมิลดูลาย Toolpath ก่อนนะครับ Sort Sorting ก็กินแบบ Zigzag นี่แหละครับ <coughs> คราวนี้นะครับ Tool Axis Control นะครับเอียง Tool นะครับ ถ้าเรายังไม่ป้อนอะไรเรากด Calculate Tool เรามันจะพยายามตั้งฉากกับผิวนะครับ ซึ่งมันจะจะไปเบียดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาเอียง tool แบบเอ่อ tilt to curve ก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าเราต้องมีเส้น curve ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม save ได้เสร็จออกไปก่อนนะครับ ผมไปเอาเส้น curve โชว์เส้น curve มาก่อนไป มาคลิกที่โหมด Assembly นะครับผมสร้างไว้แล้วนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของ Surface Surface ที่สองนะครับ โชว์ขึ้นมา ผมจะเอาเส้นเส้นนอกเส้นนี้เส้นเดียวนะครับนี่นะก็คือจะให้ tool วิ่งผ่านเส้นนี้ไปก็สวิตช์กลับมา SolidCAM Manager นะครับอ่าแล้วคลิกขึ้นมา เปลี่ยน Tool Axis Direction นะครับ คลิก drop down ลงมานะครับ เลือกเป็น Tilt to Curve จากนั้นนะครับ มันจะให้เราป้อน curve ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด New เข้าไป <coughs> คลิกเครื่องหมายถูกสองที่นี้ออกก่อนนะครับ ไม่ต้องให้มัน auto เลือกเส้นขอบด้านนอกนะครับ ฝั่งนี้นะฝั่งขวามือเรา เส้นนี้เส้นเดียวครับแล้วก็ accept change โอเคไป ตัว surface นี้ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็กลับไป hide มัน Curve Tilt Type นะครับ คลิก drop down ลงมานะครับ ผมเลือกเป็นแบบ Post นะครับ point ป้อนเท่านี้ก่อนนะครับ จากนั้น calculate ดู tool path ก่อนผมก็ save and calculate tool path ที่ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับลอง simulate ดูผมใช้เป็นแบบ hose cap ธรรมดานี่แหละครับ <coughs> ถ้าดูทาง side view นะครับการเดินก็จะประมาณนี้นะครับ ขอดูลาย toolpath อีกทีหนึ่งนะครับ มีตรงไหนที่แปลกๆไหมนะครับอ่าโอเคเป็นระเบียบดีนะครับ แต่ตรงนี้นะครับคราวนี้ตรงนี้นี่นะครับ เข้ามาเนี่ยกินฝั่งหนึ่งกินอีกฝั่งแน่ๆนะครับ คราวนี้เราก็ไปใส่เกาเช็คให้มันนะครับ ไปคลิกที่ Gouge Check นะครับ ติ๊ก Enable นะครับ เช็คอะไรบ้างนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับ ตรงฝั่ง Geometry นะครับผมให้เช็คหมดเลยนะครับ แล้วก็คลิก New เข้าไป <coughs> เลือกเป็นแบบ Surface นะครับ หรือโมเดลก็ได้นะครับผมให้มันคลิกให้มันเลือกทั้งโมเดลเลยก็แล้วกันนะครับ ก็เลือกเป็นโมเดล คลิกที่ตัวโมเดล คราวนี้นะครับพอมันเช็คชนแล้วนะครับ เราต้องสั่งมันต่อว่า ถ้าชนแล้วจะให้มันทำอะไรต่อนะครับ เราก็มาตรง strategy ตรงนี้นะครับ คลิก drop down ลงมานะครับ ก็มีหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับ Retract Tool Tilt Tool หรือว่า Trim and Relink นะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะให้ Trim and Relink นะครับ ก็คือชนปุ๊บตัด toolpath ตรงนั้นทิ้งนะครับ แล้วก็ไปทำ toolpath กัดที่อื่นต่อ ตรงไหนเข้าได้ก็ไปทำกัดที่อื่นต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบการ Trim and Relink นะครับ จะใช้แบบไหนนะครับ ผมก็ใช้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวแรก จากนั้นก็ calculate ใหม่ครับ toolpath ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะตัด toolpath ในส่วนที่มันชนออกไปนะครับลอง simulate ใน Solid Verify นะครับลักษณะการเดินก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการทำ operation เก็บละเอียดนะครับ ตัวอย่างนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ